There was a time in the era of great chaos when the Earth and the Moon were at war with each other. A daredevil from the moon piloted a bizarre aircraft. It was feared, and because of its shape, called Einhander.
สวัสดีครับ เราก็มาอยู่เกมของ einhander ครับของ PS1 นะครับ จากเกมจากค่าย Square นะครับ เราจะมาเล่นกันเลย ก่อนอื่นผมบอกกันว่า Square นี่ก็ขึ้นชื่อเกม Final เลยครับ ซึ่งทำไมผมมาเล่นเกมนี้ครับก็ World of Final Fantasy อ่ะคือมันเอาตัวละครใน einhander มามาอยู่ใน Mirage ด้วยครับ ซึ่งผมจะอธิบายว่าเป็นยังไง แต่ Mirage ที่โผล่ใน Final นั้นมีอยู่สองตัวครับหนึ่งเลยชื่อ einhander ครับ จริงๆมันคือชื่อจริงชื่อ endymion ครับ einhander มันคือชื่อ คือเรียกเป็นโค้ดเหมารวมเลยครับคุณสมบัติของ endymion ก็คือ ถือปืนได้แค่กระบอกเดียว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Mark สองหรือ Mark สาม ส่วนอีกชื่อหนึ่งที่จะเห็นในในเกม Final ก็คือ astraea ไม่รู้ผมเรียกงี้หรือเปล่าถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับ ลักษณะเด่น astraea คือยานจะสีเข้มกว่า endymion แล้วก็จะถือปืนได้สองกระบอก แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นยานลำนี้ครับมันก็คือ astraea แหละครับ ถือได้สองกระบอกอ่าดูอะไรเป็นไง ผมจะใส่ปืนกลแบบ ผมไม่เน้นเอา trophy นะครับ ผมจะเน้นเอาแบบให้ดูว่าความยากของเกมนี้มันเป็นยังไง ขนาดเพื่อนเล่นไม่ใช่ดิเพื่อนนั่งข้างๆยังหัวร้อนแทนเลย มันเป็นเกมแนวแบบมองข้างสามมิติ พอส่วนเนื้อเรื่องก็ ถ้าใครเล่นเฉยๆรับรองไม่รู้แน่เนื้อเรื่องคือยิงไปไปเนื้อเรื่องคือเราจะเป็นฝ่ายคนของดวงจันทร์ซึ่งบุกที่โลก ถ้าอารมณ์ก็เหมือนการส่งส่งตัวแทนมาทำลายจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ในเมืองอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่า อ่าดูปืนก่อน จริงๆอยากเก็บนะเนี่ย แต่กลัวปืนมันมันหายไป ถ้าเก็บแล้วปืนจะหายไปเลยทันที อ๋อเป็นยานแบบเน้น นี่ครับเนี่ยปืนอย่างนี้ ยิงมันแน่นอนครับ รุ่นนี้จะโดดดีกว่าเล่นอย่างยาก <laughs> เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ กาจะให้ดูในตรงนี้หน่อย อ่านี่นี่นี่เห็นป่ะ เกมนี้มีภาษาไทยด้วย ส่วนลด <laughs> เห็นป่ะ อ่ะ แค่นี้แหละ คือแปลกมากมีภาษาไทยโผล่ในเกมนี้ได้ไงคือทั้งที่เป็นเกมเพย์หนึ่ง เออ แปลกดีเหมือนกัน ผมจะเก็บอาวุธนะครับ เพื่อให้เกมนี้มันดูยากขึ้นนิดหน่อย อาวุธที่เพราะอาวุธที่ผมเอามามันแบบ มันโหดอะ แกเทละกันครับกระโปรงไปแล้วพี่น้อง แหม เอาละครับ มินิ เขาเรียก mini boss ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นบอสเหมือนกันแหละครับ มาแล้วครับ ยิงยิงกวนตีนไปก่อนไม่มีอะไร มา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  โอ้ลูกซองมันไป อ้าวไม่ใช่นะหน้ากากมันไปแล้ว อยากยิงช่วงล่างอ่ะ อ้าวมันตายเลย <laughs> เออช่างมัน ไม่ไปด่านลับไม่เป็นไร จริงๆผมตั้งระดับไปง่าย มีถ้าใครเล่นกลางผ่านผมว่าก็เก่งแล้วนะครับ เอาให้หมด เอาให้หมด อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ โอ้ย เห็นด่านแรกนี้ง่ายแต่ไปดูด่านหลังๆนะ มันไปตามสเต็ปอยู่แล้วด่านหลังๆก็ต้องยากขึ้น แต่ตรงนี้ก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันจะชอบมาโจมตีแบบที่เราไม่รู้ตัว นี่ไงครับ เนี่ยมันเริ่มโจมตีเราแล้ว แรกๆยังไม่โจมตีเนี่ยมันเริ่มโจมตีเราแล้ว เอามันมาต้องอย่างนี้ แต่เราก็จะมาเจอบอสประจำด่านแล้วเดี๋ยวผมจะ ตัด part เป็นด่านๆไปนะครับ บอสตัวแรกครับ <laughs> มาเป็นทหารบกเลย มีงวงด้วยนึกว่าช้างไม่ใช่แล้ว ทำลายหน้ากากก่อนจุดอ่อนมาแล้ว ถ้าแดงๆแสดงว่าเรายิงถูกจุดอ่อนมันมันจะเสียละ มันจะเสียหายแบบ มากกว่าปกตินิดนึง จริงๆมันตายแล้วแต่ <laughs> มันไม่รู้ตัวว่ามันยังมันตายไปแล้ว เห็นแล้วนึกถึงทรงผมที่ญี่ปุ่นเลย นั่นแหละตามนั้น
Received telegram from Conduct Satellite Hyperion.
เอาละครับผมขอตัดภาพเพียงเท่านี้ครับ
Order the following operation.
ถ้าชอบก็
The armored trains were discovered leaving the city on their way to the east.
ฝากกด แชร์กด ไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
Pursue them
ขอบคุณครับ
and locate the enemy supply.